โอเคครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ วิธีการ ตั้งค่าหรือว่า setup ตัวรับเหรียญนะครับ ชนิดที่สามารถรับเหรียญได้หลาย ๆ เหรียญนะครับ กรณีที่ มันเกิดการ Error หรือคืนค่าโรงงานนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราต้องกด 2 ปุ่มนะครับ มันจะมี 3 ปุ่มนะ ปุ่มบนนะครับ ปุ่มด้านล่างแล้วก็ปุ่มด้านขวานะครับ ให้เรากดปุ่มทั้ง 2 ปุ่มตรงนี้นะฮะพร้อมกันนะครับ พร้อมกันเดี๋ยวต้องหาอะไรจิ้มนะครับ ผมหาอะไรจิ้มก่อน ขออนุญาตนะครับ กดปุ่มพร้อมกันนะ เมื่อกดพร้อมกันเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นตัว A อย่างนี้นะครับ ตัว A อย่างนี้ ให้เรากดปุ่มข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นตัว E นะครับ พอขึ้นตัว E ปุ๊บให้กดปุ่มซ้ายนะครับ อีกหนึ่งครั้งขึ้นเลข1นะครับ ฉะนั้น ความหมายคือเราจะบันทึก ตัวอย่างเหรียญเป็น4ชนิดนะครับ ก็คือเหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาทนะครับ ก็ปรับเป็นเลข4นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มข้างบน1ทีครับ จะขึ้น H1 นะครับ ตรงนี้ให้เราปรับเป็นเลข5ครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ตั้งข้างบนอีกทีหนึ่งกดข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น P1 นะครับ ตรงนี้ให้ตั้งเป็นเลข1เพราะว่าเหรียญ1บาทนะครับ กดข้างบน1ทีนะครับ เป็น F1 นะครับ ตรงนี้ให้เราตั้งเป็น10นะครับ 1 2 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ หลังจากนั้นกดข้างบนต่อ H2 ก็คือเหรียญที่2นะครับ ให้ตั้งเป็นเหรียญ2บาทก็คือ2เหรียญ5เหรียญนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญตัวอย่าง ตั้งเป็นเลข5นะครับ H2 ตั้งเป็นเลข5นะครับ กดข้างบนทีหนึ่งเป็น P2 นะครับ ให้ตั้งเป็นเลข2นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญ2บาทนะครับ เลข2กดข้างบนทีหนึ่งนะครับ เพื่อ confirm นะครับ เป็น F2 ให้ตั้งเป็นเลข10นะครับ กดข้างบนทีหนึ่ง ให้ H3 นะครับ คือเหรียญที่3ให้ตั้งเป็นเลข5นะครับ กดข้างบนทีหนึ่ง P3 นะครับ ก็คือราคาให้ตั้งเป็นเลข5นะครับ เนื่องจากว่าเราเหรียญ5บาทนะครับ กดข้างบนทีหนึ่ง F3 ให้ตั้งเป็นเลข10ครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดข้างบนทีหนึ่งมาเหรียญที่4นะครับ H4 ให้ตั้งเป็นเลข5เหมือนเดิม เลข5ก็หมายความว่าเราจะเอาเหรียญตัวอย่างหยอดไป5ครั้งนะครับ กดข้างบนทีหนึ่ง P4 นะครับ ก็คือราคาของเหรียญที่4ก็คือ10บาท ให้ตั้งเป็นเลข10 แล้วก็กดข้างบนทีหนึ่ง F4 นะครับก็คือความไวของเหรียญนะครับก็การรับเหรียญก็ให้ตั้งเป็นเลข10กดข้างบนทีหนึ่งมันจะขึ้นอย่างนี้ฮะเป็นอันว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับหลังจากนั้นรอให้ระบบนะครับ กับ รีบูตมาเป็นเลข0นะครับรอสักครู่ เป็นเลข0นะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เราเตรียมเหรียญตัวอย่างนะครับเหรียญตัวอย่าง จำนวนละ5เหรียญนะครับผมขออนุญาตโอเค ขั้นตอนต่อไปครับให้เรากดไปที่ เมื่อเรา set up เรียบร้อยแล้วนะครับเราเตรียมเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการให้บันทึกหรือว่าให้ระบบจำค่าเหรียญแต่ละประเภทนะครับให้เรากดปุ่มด้านบนหนึ่งทีครับด้านบนหนึ่งทีมันจะเป็น A นะครับกดอีกทีหนึ่ง จะเป็น A1 นะครับอย่างนี้หลังจากนั้นให้เราเหรียญแรกก่อนก็คือเหรียญบาทนะครับจำนวน5เหรียญเตรียมไว้เลยนี่คือเหรียญบาทจำนวน5เหรียญนะฮะ หยอดเข้าไปนะครับหยอดเข้าไป1 1นะฮะ หลังจากนั้นให้เราเตรียมเหรียญที่2ต่อก็คือเหรียญ2บาทนะครับหยอดเข้าไป5เหรียญ1 2 3 4 5นะครับหลังจากนั้นเตรียมเหรียญ5นะครับเหรียญ5หยอดไปอีก5เหรียญนะครับ A3 ก็คือเหรียญ5 1 2 3 4 5หลังจากนั้นเอาเหรียญ10อีก5เหรียญนะครับเหรียญสุดท้าย A4 คือเหรียญ10 1 2 3 4 5เรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ตัวหยอดเหรียญก็สามารถใช้งานได้ตามปกติลองหยอดเทสเหรียญนะครับก็คือผมจะหยอดเหรียญ10นะครับมันจะต้องขึ้นตรงนี้ว่าเลข10นะครับ เห็นไหมฮะเลข10เมื่อสักครู่นะครับหยอดเหรียญ5นะครับหยอดเหรียญ5มันต้องขึ้นตรงนี้ว่าเลข5นะครับ เห็นไหมฮะเลข5หยอดเหรียญ2บาทนะครับหยอดเหรียญ2บาทตรงนี้ต้องขึ้นเลข2โอเคเลข2หยอดเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทตรงนี้ต้องขึ้นเลข1นะครับ โอเคนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการตั้งค่าของกล่องตัวรับเหรียญนะครับ สวัสดีครับ